สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ชาแนลนะครับ ถ้าวันนี้ถูกต้อง ก็ไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้ หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ ท่านได้สอนเอาไว้นะครับ ถ้าทำวันนี้ถูกต้อง พรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว ผมเชื่อว่าคำสอนประโยคนี้ของหลวงพ่อใช้ได้เสมอ ใช้ได้กับทุกเหตุการณ์ ใช้ได้กับทุกๆคน ทุกๆวันที่ดำเนินไป ใช้ได้ตลอด ทันสมัย ชีวิตของคนเรานอกจากปฏิบัติดีแล้ว แค่ศีลห้าข้อในแบบฉบับของฆราวาสก็มีความสุขได้นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มีเงื่อนไขของเวลาดำเนินไปพร้อมๆกับชีวิตเราตลอดไปอย่างไม่หยุดยั้ง ถ้าหากจะพูดว่าวันนี้มีเพียงวันเดียว แต่พรุ่งนี้ยังมีอีกหลายวันสำหรับเฒ่าขี้โม้มันเป็นแค่ประโยคคำพูดปลอบใจสำหรับคนที่ต้องการกำลังใจให้เริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้เสมอ เท่านั้นเอง มีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นจำพวกเดียวกัน ทุกคนอยู่ต่างที่ต่างถิ่น แต่มารวมตัวกันด้วยเหตุผลเดียว คือมาแสวงหาผลประโยชน์ โดยขาดการยั้งคิด ขาดความรู้เท่าทัน หรือความเข้าใจในข้อปฏิบัติแห่งความดีไม่ดีพอ ทุกคนต่างให้เหตุผลว่าชีวิตลำบาก ความยากจนมันน่ากลัว เลยต้องการที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกัน โดยไม่ได้คำนึงถึงสิ่งใดๆ ทุกๆวันของคนพวกนี้อยู่ไปด้วยความไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าวันนี้มันจะส่งผลอย่างไรต่อวันพรุ่งนี้ และวันนี้วันที่ทุกๆคนมีปัญหาล้วนมันมาจากเหตุของเมื่อวานอย่างนั้นเอง ทุกสิ่งอย่างที่พวกคุณได้กระทำลงไป โดยไม่ยั้งคิด โดยไม่รู้เท่าทัน หรือด้วยเจตนาที่แอบแฝงด้วยความไม่ดีนั้น ในวันนี้มันก็จะกลายเป็นวันเมื่อวานของพรุ่งนี้ และไม่ว่าจะเป็นวันเมื่อวาน หรือเป็นวันพรุ่งนี้ มันก็จะขึ้นอยู่กับวันนี้ของพวกคุณคุณทั้งหลายนั่นเอง เฒ่าขี้โม้เชื่อว่า คำว่าคนของทุกๆคนนั้นเท่ากัน แต่ ความหมายของความเป็นคนนั้นต่างหากที่ไม่เท่ากัน ความแตกต่างที่ไม่เท่ากัน ก็ย่อมเกิดมาจาก ความเข้าใจในเรื่องต่างๆไม่เท่ากันนั่นเอง ไม่เข้าใจบุญ ไม่เข้าใจบาป ไม่เท่ากัน ไม่เข้าใจสำนึก ไม่เข้าใจโลก ไม่เข้าใจชีวิต ในพุทธศาสนาของเรานั้น สำหรับฆราวาสธรรมนั้นแค่ศีล5ข้อ ทุกคนก็มีความสุขได้นะครับ แต่สำหรับคนกลุ่มนี้ แค่ได้3ข้อ เฒ่าขี้โม้เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คงไม่เกิดขึ้นไปในทางที่ไม่ดี ศีล3ข้อ แค่พวกคุณไม่พูดโกหก แค่พูดคุณไม่ผิดในกาม แค่พวกคุณไม่ลักทรัพย์หรือเบียดเบียนทรัพย์สินของผู้อื่น แค่3ข้อนี้ถ้าคุณทำได้ในวันนี้ มันก็จะส่งผลไปถึงวันพรุ่งนี้ คนพวกนี้ไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องปรัชญาที่ว่า ถ้าทำวันนี้ถูกต้อง พรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว คนพวกนี้ ไม่มีศีลก็ว่าได้ เมื่อเวลาซึ่งเป็นทุกเงื่อนไขของชีวิตดำเนินไป มันก็จะส่งผลต่อคนที่ไม่เข้าใจศีล ไม่เข้าใจธรรมไม่เข้าใจข้อปฏิบัติที่ควรเป็น เมื่อคนพวกนี้ไม่เข้าใจ เรื่องแนวทางการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในวันนี้ พรุ่งนี้ของคนพวกนี้ในทุกๆพรุ่งจึงเป็นวันที่น่ากลัวเสมอไป คนพวกนี้ไม่รู้จักคำว่าคุณค่า คนพวกนี้ไม่เข้าใจว่าการได้ทานข้าวกับไข่เจียวนั้น อร่อยและอิ่ม เช่นเดียวกันกับทานหูฉลามน้ำแดงราคาแพง คนพวกนี้ ไม่ได้เข้าใจว่า ถ้าหากวันนี้ มีผู้คนเอาวัวมาให้เขาหนึ่งตัว แล้วก็บอกว่าทานให้หมดภายในวันนี้ แล้วพวกเขา ก็จะไม่รู้เหตุผลว่า ทำไมต้องทานให้หมดทั้งตัว ในเมื่อทานได้แค่ขาเดียว ไม่แปลกใจเลย ที่ในแต่ละวันของคนพวกนี้นั้น คิดแต่จะสร้าง คิดแต่จะหลอกจะล่อ เพื่อผลประโยชน์แต่เพียงอย่างเดียว คิดแต่จะสร้างหมายถึงสร้างโน่นสร้างนี่ สร้าง เพื่อจะให้คนเอามาให้เอาเงินมาให้ ทำโน่นทำนี่ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพียงเพื่อผลประโยชน์เท่านั้นเอง แต่ อาจจะมีกำไร คืนให้กับบรรดาลูกค้าทั้งหลาย ที่เรียกว่าความดีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เมื่อที่นี่มีแต่ผลประโยชน์ ก็เป็นธรรมดา ตามกฎของแรงดึงดูด ผู้คนที่เข้ามาหามารวมกลุ่มกัน เข้ากันได้เพราะศีลเสมอกันก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ จัดอยู่ในประเภทเดียวกัน มีทั้งคนโกงแชร์ มีทั้งคนหนีคดี มีทั้งคนเอาทองปลอมไปหลอกจำนำเขา มีทั้งคน เยอะแยะมากมาย แต่ทุกคนล้วนแล้วแต่ได้ชื่อว่าลำบาก ล้วนแล้วแต่เป็นคนซึ่งกลัวความยากจนอย่างไม่มีเหตุผล เพราะคนพวกนี้ ไม่เข้าใจว่า เรากินเพื่ออะไร คนพวกนี้อยากมี อยากได้ อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อยากได้ฐานะร่ำรวย อยากให้คนยกย่องสรรเสริญว่าเป็นคนดี อยากให้คนมาชื่นชม ครอบครัววงตระกูล แต่ เมื่อวันนี้ พวกคุณทำไม่ดี ในวันพรุ่งนี้ อีกไม่นาน สิ่งทุกอย่างก็จะกลายเป็นตรงกันข้าม เฒ่าขี้โม้เชื่อว่า เวลา ซึ่งเป็นเงื่อนไขของทุกอย่างในชีวิตนั่นแหละ จะแสดงให้เห็น ว่าอย่างไหนดี อย่างไหนไม่ดี พรุ่งนี้ ในอีกไม่กี่วัน คนพวกนี้ ก็จะได้รับบทเรียนจากการกระทำของวันนี้ของพวกเขาทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาคาดหวังก็จะกลับเป็นตรงกันข้าม ความดีก็จะกลายเป็นความเลว ความชั่ว อยากมี อยากได้ ร่ำรวย ก็จะกลายเป็น ไม่มี ไม่ได้ ยากจน เจริญรุ่งเรืองก็จะกลายเป็นตกยากลำบาก ทุกคนจะมีคดีติดตัวจากการกระทำของพวกเขา อยากให้ผู้คนมาเชิดชู ศักดิ์ศรีสรรเสริญเยินยอวงตระกูล อีกไม่นาน พวกคุณ ก็จะถูกทำลายศักดิ์ศรี ครอบครัววงตระกูลของพวกคุณก็จะถูกดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามจากผู้คนทั่วๆไป เฒ่าขี้โม้มีความเชื่อว่า คนจำพวกนี้ไม่สามารถที่จะดำเนินเรื่องราวชั่วๆเหล่านี้ไปได้ ถ้าหากไม่มีคนสนับสนุน คนที่มาสนับสนุน ก็เปรียบเหมือนคนที่มาเติมพลัง มาช่วยให้คนพวกนี้ได้กระทำความไม่ดีนั้น ให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ไปเรื่อยๆ สุดท้ายนี้ เฒ่าขี้โม้ก็มีคำสอนของหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ มาปิดท้ายให้กับเพื่อนๆครับ มารไม่มีฤทธิ์อะไรหรอก จนกว่าคนโง่จะไปเจอเข้า ความหมายก็มีตามนั้นนะครับเพื่อนๆ คือพวกมารต่างๆเนี่ยจะไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไร ถ้าหากว่าไม่มีคนโง่ไปเจอเข้าและให้การสนับสนุน พวกมารทั้งหลาย ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับวันนี้เฒ่าขี้โม้ต้องขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับทุกๆวัน ทุกๆสิ่งอย่างรอบๆตัวเรา สวัสดีครับ